อืม บอย
ครับแม่
คือว่าบ่เอาเลย
มาอันเฮ็ดคลิปครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกเมืองทุกบอลด้วยครับมื้อนี้บ่าวบอย มาเลาะเบิงมั่นแซงอีกมื้อหนึงครับกับทีมงานแม่แม่ครับแม่แม่ทีมงานเพิ่นมาแล้วฮอดแต่โดนแล้วครับผมได้ประมาณชั่วโมงหนึงแล้ว
แปดกูหอดตัวถึงชั่วโมงหนึ่ง
ได้ตาหนึ่งแล้ว
แม่หนูครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
นะครับผมพี่น้องยกบังพุม เจ๊จอยครับ
สวัสดีค่ะ บ้าบอยว่าสิมาจะไม่จอยไม่จอยเห็นบ้าบอยก่อน
<laughs> แม่ คุณแม่จาน
จ้าสวัสดีค่ะ คุณยายเกือบขาดอยู่นี่ละค่ะ
คุณนะครับคุณยายเกิดขาอยู่ข้างในผมครับคือหมุนข้างแน่แท้
มุนคักค่ะ ยังโฮม
อีกติ่งหนึงครับหัวติ่งแรกนะครับบ่บ่ที่ พูดให้เบิ่งครับสิมีหัวบ่ครับผมพี่น้องพอติ่งแรกครับ หัวแรกหัวแรกครับ นี่ สวยอยู่นะครับสวยอยู่สวยอยู่ โอ้ยสับมัน สับแล้วสับแล้วหนึ่งหัว อือหือ ลัดลัดลัด โอ้ย หัวนี่พี่น้อง อุ้ย ไม่ดีตาแมวหันไหมอุ้ยหัก เมื่อคืนนี้ผมหนึ่งกินแซ่บแซ่บเหนียวเหนียว
แซ่บตัวมันแข้งมองนี่มันเหนียวเด้ แซ่บมันแข้งมองนี่แม่แซ่บกินหลายเทื่อแล้ว จะมีกินมือนี่นี่เงินเท่าไปหนึ่งมือตัวเขาได้หนึ่งต้นหนึ่งเขา เดี๋ยวไปหนึ่งได้บ่
เหนียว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 ดีดีอ่ะ
เดี๋ยวไปหนึ่งหัวมัน
ข่อยก็อดบ่ได้ข่อยก็เอาหัวดีแล้วกิน หัวสิกินแต่หัวสับบ่ข่อยว่า ข่อยก็เอาหัวดีแล้วมาเฮ็ดใส่อีก
ยายจอยกินแต่หัวสับดอก
ขายหมด
ได้ตะกาย
แม่นๆบ่ล่ะพี่น้องโอ้แม่นอยู่ครับ ครับ โอ้ยพี่ครับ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 พี่น้องสองหัวสองหัว สองหัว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  สองหัวสวยๆ อืมสามสามสาม สามหนึ่งสามโอ้บแมนสองสองสองครับ พุ่นนะ หัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ได้สองหัวได้สองหัวสวยๆด้วยครับ หัวบักใหญ่หนึ่งกับบ่เห็น พุ่นนะพี่น้อง ปาดเคืองเลยพุ่น พุ่นนะ เฮ้ยหัวนี่ มันมาจากไหนเนี่ย พี่พี่น้อง ง่ายเลย ปาดจ้อยครับ โอ้มันปูครับพี่น้อง มันปู หัวหนึ่งครับ นี่ก็มันปูพี่น้องมันปลูกมันปลูกมันปลูก โอ้ยเอามา มีหัวบ่พี่น้องผม เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับ โอ้ตอนนั้นเห็นหัวแท้ หัวบ่เนาะคนบ่ถือทางเขาเนี่ย เห็นหัวแล้วครับ นี่หัวสวยอยู่ครับตัวนี้ หนึ่งแซบครับ กลมๆครับ หัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ สวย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  ครับผม เป็นหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้หน่อยบ่อยๆก็เอาไว้ก่อนนะครับ เป็นหนึ่งครับก็เหนียวดีครับ เหนียวดีอยู่ อากาศร้อนแบบโอ๊บอ้าวครับพี่น้องเอ้ย นี่หัวหนึ่งครับพี่น้อง หนึ่งหัวหนึ่งหัว อุ้ยหัวนี่ ครับพี่น้องครับหัวใหญ่เลยครับผม สวยๆครับ
โอ้ยหายใจออกอยู่บ่ โอ้
<laughs>
โอ้ยเมื่อยเมื่อยบ่ทันได้อยู่นี่ได้นิดเดียวนี่
ใช่เบิ่ง
บ่ทันได้ได้ มันจะกวดน้ำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันอาจจะ
กวดน้ำเนี่ยได้อยู่
มันดีดีก็ได้ปานนี้ละ มันได้หนึ่งแล้วตัวนี้
นี่นึงแล้วบ่
ได้หนึ่งแล้ว
เขาใจได้
นั่งใส่กระนั่งนั่งแล้วบด
นี่บ่มีมีอันนี้บ่นี่
จักเดี๋ยวว่าได้ทราบเบิ่งหันก็เห็นอยู่สองหัว จะเอาอย่างมาจะบ่ได้ขนมมา
จัก
เอามาซิมสิ
บ่มีมันไปใส่ได้หน่อยบ่เอาใส่ข่อยอีหยังบ่
นี่
บ่เห็น ผมมาซะ
อมไว้ บ่อยค่อยอมไว้มากบ่
มา
มากกับผู้ <laughs> ก็บ่อยค่อยอม <laughs> โอ้ขอบคุณครับ
เอาแต่อันนั่นเนาะ
อ๋อเพิ่นเอามาฝาก
จ้ะ
ใครจะเอามาฝากอ่ะ
ใส่อยู่หันน้ำกันอยู่น้ำกันก็เพิ่น เฮ็ดงานน้ำกัน
ได้กินซอกโกแลตแล้วพี่น้อง บุญพลา
ขาจอย
อาจอยเอาให้
อัน
เนี่ย
ขาวมีจอยเอามาแต่อัน อันนั่นก็ ข้างนอกอันลูกไข่จอย
เมืองนอก
นี่นี่หมองเดียวกัน
อืม
อมใบก็ยังบอกว่าอมใบ
ไม่คืออดหย่ำได้บ่ล่ะ
บ่ เอายำบดยำบดมันไม่ลูกอมเนาะ ว่าแล้วเขาเอาเขาตู้เย็นอยู่มันสิละลายมาจากมันบ่
อืม
เด็กหน่อยมันกิน
แม่น เป็นช็อกโกแลต
อืมเด็กหน่อย ถามมีจอยอืม เอาไปไว้ตู้เย็นไปเที่ยวเปิดอยู่ตู้เย็น มันก็กินดิ ไปโดดน้ำมาว่ามันไปชี้ที่หมๆยังอีข้าวข้าว ไปโดดน้ำอีไหว โดดน้ำสินะ ข้านี่คือไผนี่
คนสาวคือกัน อืม
นี่มึงหมากเลยบ่บ่มีหมากบ่
ไม่เห็นหมากมั้ง ข้อยก็แนมอยู่ข้อยครับบ่เห็นหมากมันเลย
มันไปไสเนาะ มันสิเห็นคือเฮาอันคนเด้เนาะ
เอาอาหมดเหรอ
ยังเบิด
มันละลายในปากผมเหรอ
โอ้ย
<laughs>
เอามาจากอันเอามาสามอัน
พอแล้วล่ะพอแล้วพอแล้ว
เอาหนึ่งที่ละอัน มันเบิดบ่ กับขนมอีหยังก็คือ ไอ้บอกขนมจีน
อืม
เฮ้ยขนมอีหยังคือ มันละลาย มันก็ละลายนั่นแหล้วมันเป็นอันเนาะ เออมาหยังก็คือ
ก็ออกกันแล้ว
ช็อกโกแลต
<laughs>
บ่
เฮียก่อนเจ้าไงก่อน
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เอามาขึ้นตัวเขาบ่เห็นเขาไป
น้องโอ้หัวหนึ่งครับ โอ้หัวหนึ่ง ตึงตะตึงตึง
เขาบ่คิดบ่หัวใหญ่ดอกเอาบ่
เอาแม่เอาอยู่ครับโอ้ยพี่น้องคุณอ่ะ ปาดมานแถพี่น้อง
อาดมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ปุ่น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 พี่น้องผม พอแล้วครับคุณยายเกิดขาดเจอแล้วหนึ่งหัวเบ้ยกลมๆเลยอีกหัวหนึ่งแม่ ขุดเลยแม่ขุดเลย ตรงนี้พี่น้องเสียบเสียบอยู่นี่มันนอแม่นอ
แม่น
พี่น้องคุณยายกำลังเอาครับอีกหัวหนึ่ง
ตายบ่ตาย
ว่าตายตรงแม่ มาดูปัน มันออกแล้วแม่ดึงดึง นี
อื่ ม
เธอจะเอาเท่าไหร่
<laughs>
อยู่ในในคุณพี่น้องครับ ไปต่อไปต่อ โอ้สวยอยู่ด้วยครับผมพี่น้อง โอ้ยคือจะเอาอะไรเนาะ ที่บ่ได้หนึ่งบ่เนาะบัด มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ โอ้ยอีหลีได้หนึ่งอีหลีพี่น้อง หักปลายแม่ เปิดพี่น้อง คุณยายเจอสามหัว สับพร้อม
เลย
โอ้ยพี่น้องมันแซง หัวสำเนียงเป็นหนึ่งเหนียวดีอยู่ได้แม่
เหนียวเหนียว
แม่น
เมื่อคืนนี่หนึ่งแซ่บขึ้น
เมื่อคืนนี้ผมก็หนึ่งกินถึงหมดจานหนึ่งคนเอาไปให้คุณยายท้องน้ำ ขาดครับจริงหนึ่งนี่ นี่ งามๆพี่น้องงามๆนี่ครับนี่ครับนี่ครับ อันนี้ครับนี่ครับนี่ครับ หนึ่งหัวครับ ครับผม อู้ มาแล้วพี่น้องมาแล้วสองหัวยังสวยงามเลยครับ สุดยอดเลย อย่างสวยอย่างสวย โอ้ย พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้นะ สองหัวนี่พี่น้อง มันลงติง ลงติงอย่างสวยเลยครับ แทงเดียวครับสองหัวครับสวยๆครับพี่น้องครับ ลงนี่ครับติงหนึ่งพี่น้อง ลงนี่หนึ่งติงครับหนึ่งติงสองติง หนึ่งติงสองติงสองติงครับสองติง สองติงครับผมพี่น้องครับ หัวมันเลยพี่น้องบ้านนี้ อืม เอาละหัวมัน เห็นแวบแวบเห็นแวบแวบ
เย้ อ้าวนึกว่าว่ามา
สองหัวครับสองหัวเฮ้อเฮ้อ ครับ คุณพี่น้อง
เอาผ้านี่มุน
ติงหนึ่งครับเอาไปคือเก่าครับสองหัว หัวแกไม่สวยเท่าไหร่ หัวเล็กๆ
แม่ก็ไป
กลับแล้ว ขาวแว่นๆเลย <laughs> หัวมัน กับหัวอีเอียงครับ ไม่มีเอ้ยพี่น้องไม่มีไม่มี เฮ้ยพี่น้องหัวนี่ อันบ่บ่อยเอาเสียบหัวอีเอียงสิแล้วครับแล้วก็งัดมาบาดตรงนี้ครับโอ้บ่เห็นจ่อย บ่เห็นนะครับตอนแรก สับหัวเอียงจังปาดขึ้นมาจังเห็น
น้ำหัวบ่ใหญ่เอาอยู่บอย
ข้าวน้อยๆครับเอาแม่เอาครับ
อย่ามา
พี่น้อง ข้าวน้อยๆนี่ด้วยครับ แต่หัวเป็นไง หัวใหญ่ครับหัวใหญ่ มาเลยครับ โอ้ยอีเม็ดจัน อีเม็ดจันพออีกแล้ว อีเม็ดจันพออีกแล้วครับ พุ่นนะ พุ่นนะ สามหัวสามหัวพี่น้อง หัวฮ่าฮ่า หัวฮ่าฮ่า ครับ พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว ได้อม <laughs> เบิ่งผู้เฒ่าพี่น้อง ขยันขยันผมบ่อยู่ซื่อๆ มาซุมื้อปานบ่เมื่อย
มามันก็อยากมาลูกเอ้ยสิเมื่อบอก
สิเมื่อแล้วแม่ สิเมื่อแล้ว ป้าดอีแม่ก็ได้มันหลายแต่แม่มาเบิ่งแหน่ มันคุณยายเกิดขาดป้าดกวนข้าวเดียวบ่แม่นอีแม่ได้หลายกว่าหมู่บ่จัก
จักแล้ว
พุ่นน่ะพี่น้องมันคุณยายเกิดขาดครับ พุ่นน่ะหัว หัวซ้ำนี่พี่น้องหนึ่งเหนียวเหนียวนี่หัวซ้ำนี่ว่าบ่อยไปเป็นหนึ่งกินเมื่อคืนเนาะแม่เนาะ
แม่
แซ่บพร้อมเลย
เหนียวนุ่ม
ผมกินไปกินมาตอนแรกว่าสิกินที่หัวหัวเอาใส่จานไปไว้ในห้อง เอาไปไว้ในห้องกินอย่างดีเด้
เอ้า แม่ปาดใส่ถ้วยกะไก่อันปาดเปียกแล้วเต็มถ้วยไปนั่งเบิ่งทีวีอะเอามือกระซ่าปากกระเบิ่งตากระเบิ่งทั้ง กินจนเบิด
มันเหี่ยไปมากลัวสิได้นอนยามมื้อคืน
มันอืด
อืม ก็ไปนั่งปอกกินเลยจนหมดจาน ก็ขึ้นไปให้คุณยายทองกับยายสายถ้วยหนึ่ง
กินเบิดนั่นก็ได้
อันนั้นก็กินคือกัน
สองเท่า
เฒ่าเพิ่นมัก
ลงหามองลงฮอน
อีแม่หนู
ฮ้อนเบิดเลยฮ้อน
ย่านดากเปี้ยนเอา กระสอบมาห้องดากบ่แม่
โอ้ยเพื่อน
ย่านสิเก็บไง
นี่สิเก็บใหญ่
ที่เก็บถึงถึงยันที่เก็บแนงก็เข้าไปอยู่ดีนะมันเห็น
<laughs>
ง่าย
แม่เราเห็นคานใหญ่ครับอุ้ยเนี่ยติ่งหนึงแม่ลงแล้ว <laughs> ติ่งหนึ่งติ่งนี่ติ่งนี่ เบิ่งหัวเบิ่งหัวอุ้ยสองอันแม่สองอัน สองติ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาติ่งบ่มี คนข้างบนเซลซ่าอยู่พี่น้อง โอ้แม่บ่มีหัว
<laughs>
เอาอยู่บ่ล่ะนะซ้ำนะ
นี่เอาดอกปลูกไว้ เบิ่งแน่ล่ะบักลาเบิ่ง
ปา ปา
งามบ่
ปืดแม่หัวนี่ขอจองแม่หัวนี่ขอจอง
โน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 
<laughs> ปื
โนนะคะลูกโนนะคะ
ดมันยัง โพดโพดให้พี่น้อง
มันนี่ฮอดบ่มันขึ้นมาว่านเด้อ
ไงมัน
ปืดอีแม่เอาอยู่ใส่นี่
นี่
ปืด หัวละโลพุ่นน่ะ
ตัวคู่มันตัวนี้ขึ้นก่อน
ตัวคู่ว่าแต่
ตอนนี้คนเอาซะ
<laughs> โอ้ยแม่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 พ่อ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 
พ่อยังไงมันขึ้นแล้วนะมันตัวนัวเดียว
โอ้ โอ้หนูนี่เป็นตะเหนียวบุบบุบ
แม่ในนี่มันฮ้อนเขาบอกว่าคน
มันแดดหัน
สีพี่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มัน
หมานเหรอ แต่มันหัวเดียว
เพ่นตึงตึงพี่สีมาหอดกับแม่นิด
ค่ะพี่สีไปธุระอยู่ค่ะรอบพี่สีค่ะ ลูกชายลาบ่ไปหับเอามันสิได้มาบ่อีพอ
บ่ไปหับแล้ว
หืม
พี่สีก็ว่าจักสิไปบ่ไปดอก
อิ้ว
จักสิได้มาบ่มา คอยว่าอ้อ
หัวดอก
คันข่อยคันข่อยส่งกันมาหับกะสิมือรถเมียบ่กะสิเมื่อข้าวเดียว
คนเข้ามาที่ล่ะ
มากนข้าวเดียวกะสิเมื่อข่อยว่า
โอ้ยจะมาหัวหน่อย
ใช้นอทุ่งแดงเขาเอาดิ
เจอแล้วเจอแล้วสองหัวแต่หัวนี่ใหญ่
ใส่ใส่ใส่ ใส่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  พอแล้วครับพี่สีพอแล้วครับ เอาสิบหัวกับเมื่อตัว
อืมว่าสั่นละ
อุ้ยหัวคืองามแท้พี่สี
เนี่ย พออีกละ
โอ้ย
พออีกแล้ว
กระสร้างเบิ่นหัวพ่อหัวใหญ่บ่เอิ้น
เออเอิญเนี่ย
สร้าง
เท่าไหร่ พุทธติดอีกนะ
อุ้ยพี่น้องมันอีแม่นิด คนอยู่หม่องเดียวจุ่มเดียวครับเจ้าหน่อยไม่ก็คนทับหัวครับ <laughs> อยู่เงาไม่ตาย ไฟใหม่พร้อม
นี่เขาก็พูดเลย
เงาเดียวพี่น้องเงาเดียว เพราะเขาเจ้าขุดแล้วมันก็เลยอันนี้เนาะดินมันงาม
นั่นมันที่ละเงามันละ
ปาดก็ยังไม่เป็นหัวหรอกเว้ย
อืม
หัวบักใหญ่เนาะ
อืม
เงาเดียวดิพี่น้องนี่ เงาเดียวหัวนี้แห้งใหญ่ ตักสะออนครับ มันแต่ละหัวพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ครับผมพี่น้องครับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็ สิขอตัวออกเมื่อก่อนครับสิไปส่งเอ็นก่อนครับผมพี่น้องโอเวอร์แมน <laughs> สิ สิไปส่งมันให้พี่น้องก่อนครับพี่น้องไปสั่งมันบ่บ่อยว่าถ้าได้หอดแพ็กอยู่พี่น้อง ถ้าได้แพ็กมันให้พี่น้องอยู่ เดี๋ยวเกินเวลาเพิ่นก็สิบ่บ่รับอีกครับผมพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ไปส่งในอำเภอครับ นี่ครับผมคลิปนี้บ่าวบอยก็สิขอ ไว้สำหรับนี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขสุขคนเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
ยายจอยบ๊ายบาย
คนบาทต้องกว้างไง
ใส่บู
ยายจอย
แถวเจ้ามันสิบ่มีไหม
เป็นบักกองดองแมวแล้วป่ะจ๊ะ
โคตรแถวคน
พี่สีบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย
บายพอกันไหมครับ พอกันไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตบหัวบ๊ายบาย
เดินปลอดเดินทางปลอดภัยนะคะ